นิยายเสียงเรื่อง ภารกิจลิขิตดวงใจ แต่งโดย กอใจ บทที่ 13 ตอน เหมือนฝัน ร้าย ยิปซีได้รับอนุญาตจากท่านพระภูมิเจ้าที่ให้เข้ามาในคฤหาสน์หลังนี้ได้แล้ว เธอจึงมาหาน้ำมนต์ที่ห้องนอนจอมพล และทันทีที่เห็นหนุ่มกล้ามโตกำลังกอดรัดน้องสาวฝาแฝดตนเองที่ดิ้นพล่านพล่านอยู่ วิญญาณสาวก็กระโดดขาคู่เข้าใส่หนุ่มร่างหนาอย่างแรง ทำให้เขาซึ่งไม่ทันได้ระวังตัวโงนเงนกำลังจะล้ม แต่เนื่องจากมีภรรยาสาวอยู่ในอ้อมแขน ด้วยสัญชาตญาณแห่งการปกป้องหญิงอันเป็นที่รัก เกรงว่าถ้าเขาล้มคว่ำหัวเธอจะฟาดกับพื้น จึงเบี่ยงตัวเอาหลังลงพร้อมทั้งโอบเอวและกุมหัวเธอไว้ ให้ร่างเธอทั้งร่างอยู่บนตัวเขาทั้งตัว ทำให้ทั้งหัวและหลังเขากระแทกพื้นอย่างแรง เขาสลบแน่นิ่งไป คุณพล คุณพล น้ำมนต์ซึ่งนอนคว่ำอยู่บนตัวสามีหนุ่ม เห็นเขานอนนิ่งไม่กระดุกกระดิกก็ตกใจ พยายามเขย่าตัวเรียกแต่เขาก็ไม่ฟื้น ยิปซี บอกแล้วใช่ไหมว่าจะช่วยอะไรใครให้คิดดีๆก่อน ทำซะเขาหัวฟาดพื้น เกิดเลือดคั่งในสมองจะว่าไง เธอหันไปดุยิปซี เพราะเห็นกับตาว่าพี่สาวฝาแฝดกระโดดถีบเขาอย่างกับเล่นหนังแอคชั่น อ้าวน้ำมนต์ฉันมาช่วยนะเนี่ย วิญญาณสาวแก้ตัว แต่ก็มองชายหนุ่มด้วยใจระทึก กลัวเขาจะเป็นอย่างที่น้องสาวฝาแฝดพูดจริงๆ มาช่วยกันพาเขาไปโรงพยาบาลเร็วเข้า ยิปซีรีบเข้ามาช่วยน้ำมนต์พยุงร่างใหญ่ของชายหนุ่มให้ลุกขึ้นจากพื้น เธอมีพลังมากพอที่จะช่วยน้องสาวฝาแฝดแบกแขนข้างหนึ่งของเขาไว้ที่บ่าได้ ต่อเมื่อออกจากห้องก็เห็นหมอหนุ่มกำลังเดินขึ้นบันไดมาพอดี ตกใจที่เขาดูซูบซีดเหมือนผีตายซาก จึงรีบวิ่งไปดูใกล้ๆ ทำให้น้ำมนต์ต้องแบกหนุ่มร่างใหญ่อยู่คนเดียว ไม่ไหวจึงเซจะล้ม ยังดีที่พิงผนังไว้ทัน เขาเป็นอะไรครับ หมอหนุ่มวิ่งมาช่วยพยุงก่อนที่พวกเขาจะล้มกันไปทั้งคู่ คือเขาลื่นล้มหัวฟาดพื้นค่ะ กำลังจะพาไปโรงพยาบาล งั้นผมช่วยครับ จอมพลค่อยๆลืมตาขึ้นมาพร้อมกับรู้สึกปวดหัวตุบๆมองขึ้นไปบนเพดานห้องก็ต้องขมวดคิ้วเพราะมันไม่ใช่ห้องนอนที่เขาคุ้นเคย จะลุกขึ้นแต่ก็ไม่ถนัดจึงพยายามเอามือยันเตียงไว้เพื่อพยุงตัวแต่ก็ต้องหยุดเมื่อสัมผัสกับมือนุ่ม ดึงมือนั้นมาดูใกล้ๆเพราะไม่สามารถหันไปได้ติดเฝือก ตื่นแล้วเหรอคะคุณพล เสียงหวานดังขึ้นเขาพยายามหันไปมองเธอแต่ก็ทำไม่ได้พยายามจะลุกก็ลุกไม่ขึ้น มาค่ะฉันช่วย น้ำมนต์ลุกจากเก้าอี้ที่เธอลากมาไว้ข้างเตียงคนไข้เมื่อคืนนี้ หญิงสาวนั่งเฝ้าเขาอยู่บนนั้นตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาจนฟุบหลับไปเมื่อรุ่งสางเธอปรับเตียงไฟฟ้าให้ด้านหัวเตียงยกสูงขึ้นแล้วจับหมอนที่เขาหนุนนอนเปลี่ยนมาให้เขาพิงหลังแทน เป็นไงบ้างคะปวดหัวไหมปวดคอไหมเจ็บหลังหรือเปล่าเธอถามเป็นชุด ปวดหัวครับขอกินยาแก้ปวดได้ไหม ได้สิคะแต่ต้องกินข้าวเช้าก่อนนะ พูดจบเธอก็ไปลากโต๊ะล้อเลื่อนที่วางถาดอาหารเช้ามาตรงหน้าเขาแกะพลาสติกใสที่ห่อจานอาหารไว้ออกกลิ่นข้าวต้มหมูหอมกรุ่นขึ้นมาแตะจมูกทำให้ตัวเองก็เกิดท้องร้องขึ้นมาเสียงดัง หิวเหรอครับคุณกินเถอะ เขาหัวเราะเบาๆเอ็นดูหญิงสาวตรงหน้าเหลือเกิน ไม่เอาค่ะคุณกินก่อนเดี๋ยวจะได้กินยา งั้นกินด้วยกันนะเขาชวนอย่างเต็มใจ ไม่ค่ะคุณต้องกินเยอะๆหมอให้ยาคลายกล้ามเนื้อมาถ้ามีอาหารในท้องน้อยไปเดี๋ยวยาจะกัดกระเพาะนะคะ งั้นป้อนผมหน่อยนะครับผมกินเองไม่ถนัด หญิงสาวชั่งใจอยู่ชั่วครู่แล้วจึงตัดสินใจทำตามที่เขาขอเนื่องจากเห็นว่าเขาไม่น่าจะแกล้งดูไร้เรี่ยวแรงไม่เหมือนสามีจอมลามกคนเมื่อคืนเลย มันเกิดอะไรขึ้นเหรอน้ำมนต์ผมรู้สึกเหมือนมีใครมาถีบสีข้างแรงๆจนต้องล้มลงไป เขาถามหลังจากเคี้ยวข้าวต้มหมูไปได้ 2-3 คำไม่มีอะไรหรอกค่ะคุณลื่นล้มไปเองนั่นแหละ เธอตอบตะกุกตะกักโดยไม่กล้าสบตาเขา จริงเหรอ เขาก็ขมวดคิ้วไม่คิดว่าตัวเองจะลื่นโดยไม่รู้ตัวขนาดนั้น จริงจริง เนี่ยหมอให้คุณใส่เฝือกที่คออาทิตย์หนึ่งนะคะตอนนี้ก็รอผลเอ็กซเรย์สมองอยู่เขาจะดูว่ากะโหลกร้าวหรือเปล่า เธอพยายามเปลี่ยนเรื่องคุยแต่เมื่อพูดคำว่ากะโหลกร้าวน้ำเสียงก็มีการสั่นเครือเล็กน้อย ชายหนุ่มเหมือนจะสัมผัสได้ถึงความกังวลในใจหญิงสาวแม้เขาจะมึนหัวและปวดคออยู่มากแต่ก็พยายามฝืนยิ้มให้เธอ ไม่ต้องห่วงนะ ผมไม่ตายง่ายๆหรอก ผมหัวแข็งจะตาย ตอนเด็กๆ เคยปีนต้นไม้ ตกลงมาสลบไป3 วัน ยังไม่เป็นอะไรเลย จริงเหรอ สลบไป3 วันเลยเหรอ จริงสิ ตอนนั้นสัก10 ขวบได้มั้ง พ่อยังบอกเลยว่าที่ผมชอบทำอะไรแผลงๆทุกวันนี้ ก็เพราะสมองกระทบกระเทือนเขานั่นแหละ พูดจบเขาก็หัวเราะออกมาเล็กน้อย ถ้าจะจริง มิน่าล่ะ คุณถึงได้ดูเพี้ยนๆ เห็นเขาหัวเราะได้ เธอก็สบายใจขึ้น ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะประตูทำให้น้ำมนต์หันไปมอง ในขณะที่จอมพลต้องการหันบ้างแต่ทำไม่ได้ ได้ยินแต่เสียงคุ้นหูดังขึ้นหลังจากประตูถูกเปิดเข้ามาแล้ว พลเป็นไงบ้าง น้ำมนต์ยกมือขึ้นไหว้ทันทีที่เห็นคุณรัตนาเดินนำหน้าคุณอุทัยเข้ามาในห้อง แล้วจึงเห็นว่ามีผู้หญิง2 คนเดินตามพ่อสามีมาติดๆด้วย คนหนึ่งดูสูงวัย ส่วนอีกคนมีใบหน้าละไม้คล้ายกัน แต่อ่อนเยาว์กว่ามาก เธอรู้สึกว่าผู้หญิงคนหลังนี้หน้าตาน่าเอ็นดูดี เพราะแก้มยุ้ยเป็นกระติก น่ารักน่าหยิกเหมือนตุ๊กตา เธอทำอะไรลูกชายฉัน นี่ฉันไปเชียงใหม่แค่ไม่กี่วัน ทำร้ายเขาได้ขนาดนี้เลยเหรอ คุณรัตนาเปิดศึกกับลูกสะใภ้ที่เธอไม่ยอมรับทันที เธอและสามีเพิ่งเดินทางกลับมาถึงกรุงเทพเมื่อคืนตอนดึกๆ แต่กว่าจะรู้ว่าลูกชายมานอนอยู่โรงพยาบาลจากปากของลูกชายบุญธรรม ก็ตอนที่นั่งรับประทานอาหารเช้าด้วยกัน โถแม่ใจเย็นๆ อย่าไปว่าน้ำมนต์เขา มันเป็นอุบัติเหตุ เขารีบแก้ตัวแทนภรรยา นั่นสิคุณ คงเป็นอุบัติเหตุแหละ ไม่มีใครเขาตั้งใจหรอกนา คุณอุทัยพูดขึ้นเป็นครั้งแรก อุบัติเหตุอะไรทำให้ล้มจนต้องใส่เฝือกคอขนาดนี้เนี่ย คือพวกเราเล่นท่ายากไปหน่อยนะแม่ ว้ายพี่พลทะลึ่ง หญิงสาวที่ยืนอยู่ข้างหลังคุณอุทัยอุทานออกมา อ้าว ยายเหมือนฝันร้าย มากับเขาด้วยเหรอ จอมพลเพิ่งรู้ว่ามีคนอื่นเข้ามาในห้องด้วยนอกเหนือจากพ่อกับแม่ เนื่องจากหันไปมองไม่ถนัด เอ๊ะ เจ้าพลนี่ บอกกี่ทีแล้วว่าอย่าเรียกน้องฝันเขาอย่างนั้น แล้วนี่ยกมือไหว้ไหวไหม สวัสดีคุณน้าอัญชลีเขาสิ โปรดติดตามตอนต่อไป หากคุณต้องการสนับสนุนกอใจ ให้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป กรุณาอ่านรายละเอียดได้ที่ description ใต้คลิปค่ะ ขอบคุณค่ะ